สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กวางจะพาเพื่อนๆมาทำขนมกล้วยสาคู ทำแบบง่ายๆ ได้ขนมกล้วยอร่อยหอมหวานนุ่มหนึบ อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย อืม น่ากิน มาเริ่มเตรียมในส่วนของสาคูเม็ดเล็กค่ะ และน้ำสะอาด โดยเอาสาคูเทใส่อ่างผสมไว้ และเติมน้ำสะอาดลงไปค่ะ คนๆอีกหน่อยแล้วกวางจะปล่อยแช่ทิ้งไว้ สิบ นาทีนะคะ ระหว่างนี้จะมาเตรียมในส่วนของมะพร้าวทึนทึกค่ะ โดยกวางจะขูดมะพร้าวทึนทึกให้เป็นเส้นๆไว้ กวางจะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ มะพร้าวทึนทึกส่วนหนึ่ง หนึ่งร้อยกรัม ใส่เกลือป่นลงไปค่ะ และคลุกผสมให้เข้ากันเลย ได้แล้วเอาพักไว้ก่อนนะคะ สาคูที่แช่น้ำไว้ครบเวลาก็ใช้ได้เลยค่ะ เอาเทกองผ่านกระชอนสะเด็ดน้ำไว้เลยนะคะ และจะมาเตรียมในส่วนของกล้วยน้ำว้าสุก น้ำตาลทราย แป้งมัน เกลือป่น แป้งข้าวเหนียว น้ำกะทิ และมะพร้าวทึนทึกขูดค่ะ โดยควรจะปอกเปลือกกล้วยน้ำว้าไว้ จะเลือกใช้เป็นกล้วยสุกหรือกล้วยสุกงอมก็ได้เลยนะคะ ได้แล้วกวางจะขยำให้กล้วยเละเลยค่ะ ของกวางจะยังให้คงเป็นชิ้นๆอยู่บ้างนะคะ ได้แล้วใส่น้ำตาลทรายลงไป ตามด้วยเกลือป่น และขยำผสมให้เข้ากันเลยค่ะ ขยำมาได้สักพักแล้ว พอน้ำตาลเขาเริ่มละลายหมด กวางจะใส่แป้งมันลงไปค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวเหนียว และขยำผสมให้เข้ากันเลยนะคะ พอแป้งละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ กวางจะใส่น้ำกะทิลงไปค่ะ และจะคนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็ใช้ได้เลยนะคะ เอาสาคูที่สะเด็ดน้ำไว้มาเทใส่ลงไปเลยค่ะ ขยำผสมให้เข้ากันอีกหน่อย พอเข้ากันดีแล้วนะคะ เอามะพร้าวทึนทึกที่เราขูดไว้มาเทใส่ลงไปเลยค่ะ และจะขยำผสมให้เข้ากันเลยนะคะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ กวางจะใช้น้ำมันพืชทาที่ถาดอีกหน่อย ทาให้ทั่วๆเลยนะคะ ได้แล้วเอาขนมมาเทใส่ถาดเลยค่ะ และจะเกลี่ยๆให้ทั่วถาดเลย ถาดของกวางจะใช้เป็นขนาด เจ็ดคูณเจ็ด นิ้วนะคะ ปาดปาดให้เรียบอีกหน่อย และยกใส่ลังถึงไว้ค่ะ กวางจะเอาขึ้นนึ่งบนน้ำเดือด ใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรง นึ่งที่ สี่สิบ นาทีนะคะ ครบเวลาเปิดมาจะได้แบบนี้เลยค่ะ เอาลงจากเตาและพักไว้ให้เย็นเลยนะคะ แล้วกวางจะเอามะพร้าวที่คลุกเกลือไว้ขึ้นนึ่งค่ะ ใช้ไฟอ่อนนึ่งที่ สิบ นาทีนะคะ ครบเวลาเอาลงจากเตาแล้วพักไว้ให้เย็นเลยค่ะ ขนมเย็นแล้วจะได้แบบนี้เลยนะคะ กวางจะแซะแซะขอบอีกหน่อย และจะตัดแบ่งเป็นชิ้นๆไว้เลยค่ะ ขนาดตัดได้ตามชอบเลยนะคะ ขนมจะตักได้เป็นชิ้นๆแบบนี้เลย พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ โรยมะพร้าวที่เรานึ่งไว้อีกหน่อย เนื้อนุ่มๆเลย อืม น่ากิน ตัวขนมเขาจะหอมหวานกล้วย และจะมีความนุ่มหนึบของสาคู ยังไงเพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ ขอขอบคุณทุกๆการรับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย